จังหวัดร้อยเอ็ดประชุมการบริหารจัดการข้าว เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นายภูสิต สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมการบริหารจัดการข้าวปีการผลิต 2564/2565 ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด การผลิตข้าวรอบที่ 1 จากรายงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายส่งเสริมการปลูกข้าวนาปี ประกอบด้วยข้าวหอมมะลิ 2,400,700 ไร่ ข้าวเหนียว 565,300 ไร่ ข้าวเจ้า 3,900 ไร่ และมีจำนวนครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน 235,757 ราย จำนวนแปลงปลูก 499,191 แปลง พื้นที่ปลูก 3,090,154.80 ไร่ แบ่งเป็นข้าวหอมมะลิ 2,597,354.84 ไร่ ข้าวเหนียว 490,289.83 ไร่ และข้าวเจ้า 2,510.13 ไร่ มีผลผลิตข้าวทั้งหมดประมาณ 925,107.63
ภารกิจของหน่วยไหนก็ว่ากันชุดหนึ่ง ท่านรองชนาถท่านก็บอกผมภารกิจของตัว เองนะครับจะลอง
ตัน จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ทำยังไงถึงจะให้มันธรรมดาท่านเกษตรนะ จะส่งเสริมยังไงจะทำอะไรยังไงทิศทางจะเป็นยังไง
323,787.67 ตัน ประมาณ
เพราะนั้นถึงบอกว่าขอหารือ
35% ของผลผลิตทั้งหมด และคาดว่าจะสามารถนำผลผลิตส่งออก
ว่าไม่ได้เป็นการประชุมนะ
ของรัฐบาลคสชนะครับ
สู่ตลาดได้
ซึ่งตอนนั้นก็คือ หัวก็จะมี3หน่วยงาน 3 กระทรวงด้วยกันนะครับ
601,319.96 ตันประมาณ
มีกระทรวงมหาดไทยที่หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าประชาคมก็คือเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า
65% ของผลผลิตทั้งหมด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมีข้อสั่งการ
คือเอาอย่าง
ให้แต่งตั้งคณะทำงานแบบบูรณาการ
การ เม็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ข้าวจนถึงออกสู่ตลาด
ให้ทุกกระทรวงที่รับผิดชอบเรื่องข้าว เข้ามาเป็นคณะทำงาน
นะครับจะมีขั้นตอนทุกขั้นตอนจะมี
และต้องทำงานอย่างเป็นระบบ
อันนี้คณะกรรมการไหมเขา
เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ทำอะไรจะได้เวลานั้นจะต้องไปคุยกับพี่น้องประชาชน
และหาแนวโน้มของตลาดข้าวว่า
ทางท่านสหกรณ์มีไหม
ต้องการแบบใด ต้องหาตลาดให้ชัดเจน
หรืออยู่ในท่านอาจารย์ระดามีอะไรก็จะมีเจ้าภาพท่านเจ้าภาพ
ลูกค้าที่ชัดเจน ต้องหาจุดเด่นของข้าวร้อยเอ็ด
ซึ่งมาจาก
และประชาสัมพันธ์ให้ตรงจุด
ราคาของ อะไรนะรายใหญ่การของลูก